ว่าไงลูก
จะได้เจอน้องเปรี้ยวจะได้เจอน้องป่อง
อือหืออืมกลิ่นเต็มเต็มห้องเลยอ่ะเอาเบ่งอีกไปละเบ่งเออเบ่งอีกลูก
เมื่อกี้บิงน้องเพลงดูดีล่ะ
เออ พอร้องเพลงเสร็จแล้วมันอึมาเลยใช่ไหมโอ้ยเก่งมาก
วิ่งกระตุกกระตุกก็อึออกมาได้เลย
เออเก่งมาก
แต่ไม่ไม่ไหลมา
ไม่ไหลหรอกไม่ไหลหรอกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำไม่ต้องไปจับมันหรอกอ่ะ
แข็งแข็ง
อ่ะเบ่งเบ่งไปลูกเบ่งไปอืมอืมเก่งจังเลยเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำลูกแข็งแข็งแข็ง
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงอะไร
เสียงนกพี่เล่าหรือเปล่า
ไม่รู้สิลูกอ่ะเบ่งอีกอีกเบ่งเบ่งอีกแล้ว
ดูดีด้าดูดูดีด้าดู
ดูดินะ
ดีด้า
จ้ามาให้กำลังใจแล้ว
นี่ไงอึ
ออกแล้วกลิ่นเต็มเลย
เก่งมากๆเลย หนูทำยังไงอะ
ร้องเพลงให้ปู่ฟัง
โอ้ยเก่ง.